สวัสดีครับสวัสดียามเช้าที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้ครับกับวัน เสาร์ที่ 18 นะครับ18 กรกฎาคมครับ2563นะครับวันนี้เราพามาชม ชุดเครื่องเสียงนะครับวันนี้ นะครับ พามาชม ชุดเครื่องเสียงแล้วก็อุปกรณ์ ยามเช้านะครับ เสียงเจ๊มนครับเสียงแกดังหน่อยครับ <laughs> ครับ สวัสดียามเช้านะครับที่อุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ 0856313001 ทักทายกันรอบเช้าๆนะครับ 10:50 น.นะครับที่อุบลราชธานีแป๊บเดียวจะเที่ยงนะครับแป๊บเดียว <laughs> นะครับ กับงานยามเช้าๆนะครับบรรยากาศของวันหยุดพักผ่อนของหลายท่านนะครับสนใจชุดเครื่องเสียงก็ สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆได้ตามเบอร์โทรเลยนะครับวันนี้เราพาชมดอกลำโพง อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครับ มีตู้ซับครับตู้ซับอุปกรณ์ตู้ซับเบส วันนี้มี21นิ้วแล้วก็18นิ้วนะครับ18ยังเป็นดอกของ Challenger นะครับ Challenger ครับ Challenger นะครับ แล้วก็มีตู้กลางก็ตู้21นิ้วนะครับ21นิ้ว บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ กับงาน เร่งๆอีกเหมือนเดิมครับเนี่ยอาจารย์ต๋อง เนี่ยอาจารย์ต๋องสัมภาษณ์หน่อยอาจารย์ต๋อง เป็นไงครับอาจารย์ต๋องวันนี้
ครับกำลัง พ่นสีครับจากสีทำความสะอาดตู้ครับ
โอ้ทำตู้อะไรครับ
ตู้ double
double
เทอร์โบครับ
เทอร์โบ
ครับผม แบบไซ
โอ้กัปตันทีมไหมกัปตันทีมใช่ไหมครับนี่กัปตันทีมไหม
กับความที่ใน
เนี่ยฝั่งทางโรงงานก็กำลังเร่งครับเนาะ
ครับผมกำลังเร่งครับพ่นสี
ประมาณกี่ใบ30-40ได้ไหม
ครับผม <laughs> 30นี่แหละครับ
วันนี้โดนย้ายมาอยู่ที่แผนกไหน
แผนกเหล็กแผนกสีครับแผนกตู้ครับ
แผนกลำโพงเพราะว่าทำไมครับ
เพราะว่า
ทำผิดกฎใช่ไหม
ครับ
นี่ครับอาจารย์ตองนะครับ
ความเหตุผลครับต้องเร่งครับต้องความสะอาดครับ
ครับ ซื้อ เขามีเป็นชุดเขามีเป็นชุดอยู่สแลกแหนบซื้อมาเลย ครับบรรยากาศอยู่ที่ร้านนะครับ นี่ก็ไปส่งครับเตรียมไปส่ง จันคุณวิทย์ไป8x8 ตัวนี้เขาในโกดังกันเลยนะครับ ไปจังหวัดนะครับวันนี้ครับ อาจารย์คุณไปจังหวัดไหนวันนี้ครับ
ยังบ่ทันรู้ครับเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน
ไปออเดอร์ครับไปออเดอร์ เดี๋ยวอาจารย์คุณวิทย์นะครับ ไปส่งครับวันนี้ประชารัฐก็เตรียมเดินทางครับวันนี้ ประชารัฐก็เตรียมเดินทางไปส่งมอบก็น่าจะไปที่ ใกล้ๆครับไม่ไกลครับแถวอำเภอนะแถว นิคมคำสร้อยครับ8x8 นิคมคำสร้อยครับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดียามเช้านะครับ FC อาจารย์ต๋องครับพอการสวัสดีพอการครับสวัสดี พี่สุรศักดิ์นะครับ สวัสดีไอ้ซ่ายนะครับสวัสดี สุยันออฟคุณวงสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีช่างทรายครับสวัสดีช่างตั้มสวัสดีคุณเจเล่นะครับ ทักทายรอบเช้านะครับสวัสดีทีมงานอุดรสืบสารนะครับบรรยากาศยามเช้าที่อุบลราชธานี แบบตอนนี้ ขนส่งก็หยุด นะครับกำลัง เตรียมรถ ช่วงพักนะครับ รถก็กำลังทยอยกลับมาที่ร้านนะครับทยอยกลับมาที่ร้าน อ่ะเดี๋ยวพาไปชมตู้ลำโพงครับลำโพงกันครับ นี่เสียงแหลมถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับ250 บาทครับแหลม เดี๋ยวอาจารย์ออฟมาดูพาดูแหลมหน่อยอาจารย์ออฟครับอาจารย์ออฟพาดูเสียงแหลมครับ ดอกเสียงแหลมตอง8ครับ250 บาท ติดตามครับผม250 บาท เรารื้อเสร็จยังครับอยู่พัทยาเขาให้รื้อไหมตอนนี้ครับ
ยังครับ
รื้อเสร็จเนาะ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
เข้าไม่ได้ครับเนาะ
เข้าไม่ได้ครับ
อยู่ระยองก็ไปไม่ได้ครับตอนนี้
ตรงนี้อันตรายครับ
อันตรายครับช่วงนี้ก็ต้องหยุดเนี่ยเดินทางครับตอนนี้ครับ พี่น้องทาง นิคมคำสร้อยนะครับรอรับครับ8x8ครับวันนี้รถออกไป2คันนะครับไปส่งมอบ2คันกับเซ็ต 8x8 แล้วก็6ล้อคัน240ก็จะไป ที่จังหวัดอะไรนะ ไปที่ยโสธรครับกับชุดประชารัฐเหมือนกันครับ 8x8 3ชุดกับพี่น้องชุมชนนะครับเดี๋ยวสักครู่รถออกนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นเครื่องเสียงมือ2ที่กำลังจะเดินทางนะครับเดินทางไป รับชุดเครื่องเสียงอยู่ อันนั้นอำเภอกุยบุรีนะประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมกุยบุรี ไปกุยบุรีอีกรอบครับกุยบุรี กำลังรื้อยังไม่เสร็จครับรื้อผับร้านอาหารนะครับตอนนี้กำลังเดินทางอ้าวปากจรวดครับปากจรวดท่านไหนสนใจทักเข้ามาเลยนะครับ250 บาทครับลำโพง เสียงแหลมตอง8 250 บาทนะครับ บรรยากาศช่วง 10 นาฬิกาเกือบ 11 นาฬิกาครับที่ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงอุบลราชธานี แล้วก็ตู้ตัวนี้ครับตู้ตัวนี้เป็นตู้ของ PS Audio 101นะครับของเฮียไพศาลครับเฮียชวัฒน์นะครับร้านไพศาลนะครับตัวนี้ก็ น่าจะตู้พร้อมดอกน่าจะพันกว่าๆนะครับตัวนี้ครับเพราะมีคล้ายๆกับเจวินครับมีเสียง mid low ด้วยครับตัวนี้ มาอุดรมาครับจิฝากทัดครับผมอ๋อครับเดี๋ยวดูตารางงานนะครับดูตารางงานให้ครับ ดูตารางงานให้ครับ ถ้าได้ไปเดี๋ยวขนไปส่งครับขนไปส่ง สำหรับโครงทัดนะครับ แล้วก็มี ตู้อีกเยอะครับมีเยอะตู้เสียงกลางครับตู้เสียงกลางไปแล้ว1,500 บาทครับเนี่ยตู้กลาง เป็นชุดแขวนโรงงานครับชุดแขวนโรงงาน12 นิ้วนะครับสเปคคอนหลบฝนครับตัวนี้ ครับมีอยู่ประมาณ10 กว่าใบ16 ใบครับ16 ใบนี่ครับ ชุดสลักโรงงานตีไปละ1,500 บาท เดี๋ยวจะไปโพสต์ในรายการในรอบครับไปโพสต์ทีละรายการนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตู้เบส21 นิ้วครับ21 นิ้วเป็นรุ่นBV ครับ BV 21 นิ้วนะครับ ใบละ 2,000 บาทนะครับตัวนี้ทำสีให้ใหม่ครับตัวนี้ พ่นเป็นสีดำดำเงาเฉยครับตัวนี้ครับไม่ได้พ่นสีระเบิดครับตัวนี้ มีอยู่ประมาณ20 กว่าใบครับ20 กว่าใบ แล้วก็มาที่ บีมก็ยังมีครับบีม 5,000 บาทนะครับพร้อมกล่อง rack ครับบีม 5,000 บาทเป็นบีม230นะครับ แล้วก็มีดอกสมัยครับสินค้าออกทุกวันนะครับอัปเดตทุกวันต้องอัปเดตทุกวันครับบางรายการเรา ขายไปแล้วเราก็ได้อัปเดตให้ชมทุกวันนะครับดอกสมัยก็ 2,500 บาท นะครับแล้วก็ตูดเหลืองครับตัวนี้ตูดเหลืองดอกละ 1,000 บาทครับนี่ตูดเหลือง MB 500นี่ครับดอกละ 1,000 บาทดอกเดิมครับถ้าดอกซ่อมก็800 บาทนะครับดอกเดิมๆแล้วก็มีอะไรอีกครับนี่ครับ ดอกที่เอามาใหม่ครับดอก นี่เป็นแอมใหม่ แอมอุปกรณ์ใหม่ บีม230ก็ตัวละ 5,000 พร้อม rack นะครับแล้วก็มี Challenger นี้ก็ 2,500 บาทนะครับดอกเดิมๆรุ่น800ครับ18 ELF 800ครับตัวนี้ที่ ใส่ในตู้ Armature นะครับ sub bass Armature ตัวนี้800 บาทครับตัวนี้ 2,500 บาท Audio Device ก็ประมาณ 2,350 บาทครับดอกเดิมๆครับ18 นิ้ว รุ่น800 บาท PA 18 800 บาท Audio Device ครับตัวนี้ก็อยู่ราคา ที่ 2,350 บาทนะครับ Audio Device 2,350 บาทดอกเดิมๆนะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับ ตัวไหน 280 รุ่นหนาครับเป็นรุ่นหนา แล้วก็มีตู้โหลดครับตู้โหลดส่วน power amp ก็อยู่อีกโกดังอยู่ที่โซน3ตอนนี้เราอยู่ที่โซน2ครับตอนนี้ เราพามาชมโซน2นะครับ แล้วก็มีดอกอะไรครับนี่ครับนี่ ดอกท้ำดอก อะไรครับนี่ครับหลายรุ่นหลายแบบให้ชมกันนะครับ แล้วก็อีกที่อยู่ในตู้อีกก็มีเยอะครับ <laughs> ทยอย ถอดทยอยขายกันไปครับ21 นิ้วก็ 2,500 บาทนะครับ ดอกของป๋าสมัยครับตัวนี้21 นิ้วนะครับไว้4 นิ้ว ครับโครงส้ม สนใจรุ่นไหนก็มาดูมาชมกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่โซน3ครับโซน3ก็จะมีสินค้าจัดชุดมากมายชุดประชารัฐชุดชุมชนนะครับ วันนี้มีตู้ที่เตรียมส่งมอบมีตู้ของเอกซาวนะครับตู้ sub bass ก็ประมาณ16 ใบครับเตรียมส่งมอบวันนี้นะครับ เสียงกลางก็ราคา โอ้ขออภัยครับเสียงกลางก็ราคานี้ก็ 1,500 บาทครับตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มพรินเตอร์นะครับชุดแขวนโรงงานสลักอุปกรณ์สเปคคอนหลบฝนนะครับ สนใจรายการไหนก็มาดูมาเลือกได้ชมครับอยู่ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีครับบรรยากาศช่วงเช้าๆ rack ใส่ power หมดครับ rack หมดนะครับ แล้วก็มีดอกครับมีดอก อยากพาไปชมฝั่งโรงงานนี่ครับที่เขากำลังทำตู้ตอนนี้แต่ว่า ฝั่งนี้เสียงดังครับเสียงดัง เดี๋ยวเราพาไปชมครับพาไปชมครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งโรงงานครับอยู่ที่โซนหนึ่งครับโซนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูโซนหนึ่งกันครับ ตัวนี้จะไปส่งเครื่องครับตัวนี้ไป จังหวัดอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ตัวนี้ <laughs> คันนี้ก็ไปแถวยโสครับยโสธร ฝั่งโรงงานนี้จะเสียงดังหน่อยครับ นี่ครับอาจารย์ตองก็กำลังเร่งอยู่ฝั่งนี้6 คนครับคนงาน6 คน ฝั่งโรงงานก็ ไม่อยากเดินเข้าไปครับเพราะว่า อย่าเสียงดังครับเสียงดังฝั่งนั้นเป็นโรงเหล็กครับอีกฝั่งนั้นเป็นโรงเหล็กนะครับ นี่ไปดูฝั่งโรงเหล็กครับโรงเหล็กท่านที่อยากได้อุปกรณ์ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับโอ้นี่ครับ เอาเหล็กมาครับโอ้ครับนี่ครับ ครับ <laughs> ตอนนี้เป็นฝั่งโรงเหล็กครับโรงเหล็กท่านที่อยากได้เหล็กสร้างบ้านนะครับก็มาดูมาชมครับ เดี๋ยวได้เหล็กสร้างบ้านนะครับเหล็กทำบ้านทำอะไรก็มาเลือกได้เรามี ให้เลือกชมกันนะครับบอกว่าราคาถูกนะครับราคาถูกนะฮะ นี่ครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเสียงดังครับฝั่งนี้ โอ้ตัวนี้ป้ายตั้งแต่ปี 2015 ครับตัวนี้ป้ายแต่งานซาวไลครับที่ทุ่งบุรพา ครับป้ายนี่ครับฝั่งนี้ก็จะเสียงดังหน่อยครับฝั่งโรงงาน เนี่ยครับอาจารย์ตอง อาจารย์ตองอาจารย์ตอง อาจารย์ตอง อาจารย์ตอง อย่าไปครับใกล้ทินเนอร์นั่น เดี๋ยวบึ้มครับเดี๋ยวบึ้มนะอาจารย์ตอง เนี่ยบรรยากาศอยู่ฝั่งโรงงานตอนนี้เราอยู่ที่โซนหนึ่งครับโซนหนึ่งก็จะเป็นงาน ทำโรงงานตู้ลำโพงครับทำตู้ลำโพงฝั่งนี้ทำตู้อุปกรณ์ต่างๆครับ งานซ่อมบำรุงอยู่ฝั่งนี้หมด ครับอันนี้อยู่โซนนี้ เราไปดูที่โซนนั้นฝั่งนี้เสียงดังครับฝั่งนี้จะเสียงดังหน่อยที่โซนหนึ่ง เราจะไปที่โซน3ครับไปดูโซน3กัน เนี่ยบรรยากาศถนนครับ ถ้าช่วงเย็นรถจะติดครับช่วงเย็นรถจะติดมากครับ นี่ถนนอยู่หน้าร้านครับตอนนี้ นี่เรามาที่โซน3ครับมาที่โซน3โซน3ก็จะเป็นโรงงาน ประกอบอุปกรณ์ต่างๆประกอบตู้ลำโพงครับอยู่ที่โซน3ที่รองเสียงนี่ลาน demo ครับ ลาน demo outdoor เนี่ยต้องเตรียมส่งมอบเซตนี้ครับ ต่อไปก็8x8ครับเตรียมมาขึ้นรถฝั่งนี้เป็นโรงงาน เป็นฝั่งประกอบตู้ลำโพงอุปกรณ์ต่างๆครับนี่พาชม ไปบอกอาจารย์ตองหน่อย เดี๋ยวครับ อาจารย์ตองเจียเหล็กกับทินเนอร์นะด้วยกันนะ เดี๋ยวบึ้มครับเดี๋ยวบึ้มเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟนะเปิดไฟ พอทีมงานออกไปส่งชุดเครื่องเสียงครับวันนี้ออกไปทั้งหมด6คนครับวันนี้ ออกไปส่งชุดเครื่องเสียงประมาณ6คนครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะ เดี๋ยวเปิดไฟแล้วลองเสียงครับลองเสียงฝั่งนี้ เทียบบรรยากาศเสียบไฟ LED ครับไฟ LED เดี๋ยวตัวนี้เป็นสต็อกครับสต็อกอุปกรณ์ ต่างๆนี่ครับพาเดินชมบรรยากาศอยู่ที่อุบลโอเอ็มเอกซาว เหลือแท่นสุดท้ายครับแท่นสุดท้าย 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาทตัวนี้แท่นสุดท้ายแล้วครับตัวนี้แท่นสุดท้ายแล้ว ครับแท่นสุดท้ายแล้วตัวนี้ครับท้ายสุดสุดท้ายกับ A 6000นะตัวนี้แต่เป็นกล่อง 9,000 A 6000แท่นสุดท้ายแล้วสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงฟังชุดนี้นะครับเปิดเครื่องชุดนี้หน่อย ชุดไหนก็ได้ครับเปิดเครื่องนะ นี่ครับ แล้วก็มีตู้ sub bass เทคนาครับตัวนี้เป็นมือสองครับตัวนี้ มาปนกันได้ยังไงกับของใหม่ครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวบรรยากาศอยู่ที่อุบลราชธานีครับบรรยากาศที่โซน3ที่เป็น power ครับที่ยังหลุดจองมานะครับ ชุด 8x8 ลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ 8x8 นะครับมีหลายรายการให้เลือกชมกันนั่งร้านของใหม่ก็ 1,300 ครับแล้วก็ชุด 1,050 บาทก็มีครับ ของใหม่ 1,050 บาทนั่งร้านแล้วก็ 1,300 บาทครับสนใจก็มาซื้อเอาเลยครับที่ร้านถ้ามือสองก็850 บาท ครับนี่เซตนี้ครับเตรียมส่งมอบครับเดี๋ยวเอาขึ้นรถครับ ตอนนี้ตู้กลางเราไม่ทันเนาะจะออกเนาะ ตอนนี้ตู้กลางขาดตลาด ขายดีครับตู้เสียงกลางครับ 1,590 บาทครับรุ่น V2 ตะแกรงปั๊มก็ นี่ครับนี่กำลังประกอบครับนี่ก็ส่งมอบครับนี่ที่ประกอบนี่คือรอส่งครับเตรียมส่ง ก็ต้องแบ่งทีมงานครับอยู่ที่ร้านอย่างน้อยก็ วันหนึ่งต้องใช้คนงานอย่างน้อยถึง15 ถึง 16 คนครับอยู่ที่ร้านเพราะมันแบ่งแผนกครับแบ่งแผนก ฝั่งงานตู้ก็ทำตู้ครับฝั่งทางประกอบก็ประกอบนะครับ ให้เลือกให้ชมกันนะครับ สนใจรายการไหนก็ทักเข้ามาเลยครับนี่ครับตู้ตัวนี้พร้อมดอกครับ 1,600 บาทนี่ครับ ฟังคาราโอเกะที่บ้าน 1,600 บาทนะครับตู้ ครับ12 นิ้วนะครับตัวนี้ดอก OBOM แหลมยูนิตครับตัวนี้ นะครับ 1,600 บาทพร้อมดอกนะครับ ส่วนตู้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์พร้อมดอกแขวน4จุดก็ 3,900 บาท15 นิ้วนะครับ ตู้พร้อมดอก 3,900 บาท มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกชมกันครับสนใจก็มาดูมาชมได้ครับจะดูรายการไหนตู้รุ่นไหนนะครับ ออเดอร์88เท่าไหร่ครับออเดอร์8ตอนนี้เพิ่งทำมาโชว์แค่4ใบแต่จัดโปรโมชั่นก็อยู่ประมาณ 3,900 บาทนะครับ โปรโมชั่นบอกเลยว่าเอาแค่4ใบนี้เท่านั้นนะครับของใหม่ครับตู้ใหม่ จัดโปรโมชั่นแค่4ใบนี้เท่านั้นครับออเดอร์88นิ้วตะแกรงปั๊ม 3,990 บาท นะครับแค่4ใบเท่านั้นนะครับ ขอแค่4ใบ นะครับ 3,990 บาทแค่4ใบนี้เท่านั้นนะครับหมดจาก4ใบนี้ก็ไปขายกับ 5,000 กว่าครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มนะครับเป็นตู้ลำโพงรุ่นใหม่ครับที่เราทำขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่อยากได้ฟังแนวเสียงของออเดอร์88นิ้วนะครับ นี่ครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กหูจับเหล็กครับตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับนี่ครับสีระเบิดนะครับตัวนี้นี่ฮะ โปรโมชั่นแค่ขออภัยครับโปรโมชั่นแค่4ใบนี้เท่านั้นนะครับ 3,990 บาทหมด4ใบนี้ก็หมดเลยนะครับ นี่ก็เตรียมส่งครับเตรียมส่ง พุท power เหลือไม่เยอะแล้วครับ power เหลือแอมเอกซาวแท่นเดียวครับเอกซาวแค่1แท่น นะครับเอกซาว เหลือแค่1แท่นนะครับวันนี้ แล้วก็อยู่ด้านหลังครับเราก็ต้องเตรียมขึ้นโกดังอีกโกดังหนึ่งกับสต็อกสินค้านะครับ ประมาณอีก1ไร่ครับอยู่ข้างหลังนี่กำลังเตรียม อย่างที่เป็นรูออกไปนะครับนี่ก็กำลังเตรียม นะครับชุดนี้นะครับนี่ครับตัวนี้ที่ห่อพลาสติกนี้คือเตรียม ลงพี่น้องทางใต้ครับตัวนี้พี่น้องใต้ก็ต้องซีลหน่อยเพราะมีฝนเยอะครับฝนตกเยอะ นี่ครับตู้นี้ก็เตรียมรอส่งมอบครับ แล้วก็มีชุดเซ็ตราคาประหยัดครับก็เป็นเซตนี้ครับเซตราคาประหยัด 12,500 บาทครับ2x2พร้อมทั้งระบบนะครับ 12,500 บาททั้งระบบนะครับพาเดินชมไปเรื่อยนะครับ สะดุดรายการไหนก็ทักเข้ามาได้เลยครับสะดุดรายการไหนก็ทักเข้ามา ส่วนเซตนี้ก็ 125,000 บาท8x8นะครับนี่ครับเซตนี้ครับ ยังเป็นชุดที่ลูกค้าสั่งเยอะครับ 8x8 125,000 บาทมิกเซอร์16 Channel Power Amp 1,200 วัตต์คูณ4ครับ4 Channel นะครับแล้วก็ Power Amp 800 วัตต์คูณ4แบบที่4 Channel เหมือนกันครับขับเสียงกลางครับที่4 โอห์มนะครับ EQ Cross ไมลอยเป็นรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ปลั๊กไฟ 30 แอมป์ก็มิกเซอร์ 16 Channel ตู้ sub bass ดอกลำโพงโค้งรอ ID Turbo 18 นิ้วนะครับกลางก็เป็นรุ่น V2 8 ใบแขวน 3.8 คูณ 8 125,000 บาทจะอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมเพื่อโปรโมชั่นที่ลูกค้าสั่งจองเยอะแล้วก็ขายดี rack ราคาโปรโมชั่นครับขอราคานี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะขยับราคาขึ้นแต่ว่าลูกค้าขอหน่อยท่านที่ซื้อไม่ทันแล้วก็ ถือว่าแบ่งๆกันไปใช้นะครับ rack ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับ 3,990 บาทยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับยังไม่ขยับราคานะครับ ผมให้ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมอยู่นะครับยังมีสต็อกก็เหลือประมาณ 30-40 ตัว ยังมีโปรโมชั่นนี้นะครับ ขอโปรโมชั่นนี้ให้ลูกค้าก่อน พอได้ใช้งานก่อน 3,990 บาทตู้ 70,000 บาทแล้วก็ 200,000 บาทนะครับ12x8แล้วแต่เราเลือกได้มีอุปกรณ์มีอะไรครบเซตให้ทุกอย่างครับนั่งร้านอุปกรณ์ลอกเวทีอุปกรณ์หม้อดึงไฟอุปกรณ์ต่างๆครับก็มาเลือกชมได้นะครับ12x8มีหลายราคาให้เลือกชมกันนะครับเอาเรามาดูตัวนี้ครับดู power amp เอกซาวรอครับ ดู amp เอกซาวรอ เหลืออยู่1แท่นสุดท้ายเพราะแท่นข้างล่างจองแล้วครับตัวนี้เหลือแท่นสุดท้ายแล้วครับสำหรับ A 6,000 17,000 บาทนะ power amp เอกซาวชัยภูมิเหลืออยู่แท่นสุดท้ายแล้วนะครับหมดนี้ก็คือต้องรอรอบหน้าล็อตหน้ากับสินค้ามือ2กับราคา 17,000 บาท A 6000นะครับเป็นคลาส AB ตัวนี้หม้อแปลง2ลูกครับตัวนี้แล้วก็ระบบ regulate ระบบต่างๆก็โอ้ capacitor ทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ครับตัวนี้บอกเลยว่านะครับถ้ามีปัญหาอะไรหาซ่อมง่ายครับตัวนี้นะครับมีอยู่ตามแผงผักทั่วไปนะครับ ตามร้านขายอะไรทั่วไปครับอะไรทุกอย่างเรามีนะครับหรือว่า มีปัญหาอะไรต่างๆก็ยกมาที่ อยู่ที่ร้านเราดูแลให้นะครับสำหรับ power amp ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่สั่งจองจากทางร้านนะครับเอาเรามาดูเปิดฝาด้วยครับทักไป สอบถามไว้ก่อนได้ครับผมได้ครับ เอาเรามาดูครับเราจะเปิดฝาตัวนี้ให้ดู หม้อแอมแท่นนี้ราคา 7,500 บาทคุ้มไหมมาดูทรานซิสเตอร์ข้างในครับน่าจะเป็นรุ่น 5,200 แล้วก็นะครับ 94342 นะครับเนาะประมาณนี้ครับเนาะขั้วบวกขั้วลบนะครับทรานซิสเตอร์2บวกจะทำสองรุ่นจะทำหน้าที่ ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะครับเป็นบวกเป็นลบเรามาดูเปิดฝาให้ดูกับหม้อแปลง น่าจะเป็น toroid หรือ C core toroid เนาะตัวนี้เป็น toroid สวัสดีทุกท่านนะครับ4x4 มีตั้งแต่ราคา 23,500 บาทนะครับ 4x4 15 นิ้ว แล้วก็ 4x4 18 นิ้วนะครับนี่ครับเรามาดูกันครับช่วงเย็นๆที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีอัปเดตสินค้าทุกวันนะครับอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆครับ 2x2 เราก็มีให้เลือกชมกันนะครับแล้วก็นี่ครับกอง rack ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมว่าจะขยับราคาขึ้นไปแต่ว่าลูกค้าขอในราคาเดิมได้ไหมเราเลยจัดโปรโมชั่นให้อีกจนถึงสิ้นเดือนนี้กับ 3,990 บาท rack 3 ฝาผิวอลูมิเนียมลึก 24 นะครับมีล้อนะครับตัวนี้เป็นผิวอลูมิเนียมครับ rack 3 ฝาสามารถใส่ power amp ได้นะครับ rack 3 ฝาผิวอลูมิเนียมนะครับมีล้อแล้วก็มีตัวล็อกล้อนะครับผิวอลูมิเนียมลึก 24 24 นิ้วนะครับ rack 12U นะครับมีล้อ rack 3 ฝาผิวอลูมิเนียม 3,990 บาทเรามาดูตัวนี้ครับนี่นะครับนี่นะฮะ Power Amp My NPE รุ่น M45 O4800 ครับตัวนี้นะครับเป็น Class AB ครับตัวนี้นะครับเรามาดูข้างในกันครับเนี่ยหม้อแปลง toroid นะครับนี่ toroid นะครับ ตัวนี้ตกน้ำไม่ไหลครับ toroid 7,500 บาทครับ 7,500 บาทลูกค้าไหนสนใจทรานซิสเตอร์ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ข้างละ 12 คู่นะครับก็ 18 นิ้วได้ข้างละ3ถึง4ดอกครับตัวนี้3ใบถึง4ใบนะฮะโครงหล่อนะครับ 7,500 บาทกับ Power Amp My NPE รุ่น MC 800 จาก My NPE ครับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามราคาโปรโมชั่นต่างๆครับส่วนตัวนี้เลยครับ แอมเอกซาวก็ยังเหลือ1แท่นสุดท้ายแล้วนะครับ Power Amp เอกซาวนะฮะ 17,000 บาทนะครับตัวนี้เป็น Class AB นะครับ แล้วก็มีแอม Engineer ครับ Engineer ยังไม่ได้โพสต์ขายเนาะแล้วก็ดอกลำโพงอีกหลายรุ่นหลายแบบหลายราคานะครับอยู่ด้านหน้าร้านก็มาเลือกมาชมได้เลยครับตามราคาต่างๆโปรโมชั่นต่างๆนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับบรรยากาศของชุดเครื่องเสียงนะครับวันนี้เนี่ยที่เราได้อัปเดตกันไปนะครับกับชุดนี้นะฮะ นี่ครับ 10,000 เท่าไหร่ครับตัวนี้โอ้ตัวนี้ชุดนี้มีโปรโมชั่นตั้งแต่ 170,000 แล้วก็ 200,000 บาทกับเซ็ต 12x8 ครับเป็น driver rack ครับตัวนี้เป็น driver rack ของมาลานี่ครับตัวนี้พร้อมระบบทุกอย่างครับ นี่ครับ ก็ สามารถสอบถามข้อมูลได้ตามรายการโปรโมชั่นต่างๆนะครับ 0856313001 ครับ มีตู้ Active ไหมครับ4x4 พร้อม Power มีราคาเท่าไหร่ตั้งแต่ราคา 23,500 บาทและสำหรับ 4x4 15 นิ้วนะฮะ ปากโหลดวางอยู่ 2 ใบอ๋อมีครับผมมีตู้ Active สวัสดีครับคุณสัมพันธ์ สวัสดีคุณคมสันเชียงกงกทมชัดเจนดีครับ ตู้เสียงกลางอเมเจอร์นะครับยังไม่ได้ใส่ดอกครับตอนนี้ครับ สวัสดีคุณชาญณรงค์มิวสิกทักไปสอบถามไม่ได้นะครับ สอบถามข้อมูลต่างๆ ก็ตามราคาโปรโมชั่นเลยครับ เซตนี้มี 2 ราคานะครับสำหรับ 12คูณ8มีตั้งแต่ 175,000 บาทจนถึง 200,000 บาท พร้อมนั่งร้านพร้อมอุปกรณ์พร้อมระบบสายทุกอย่างพร้อม ใช้งานนะเป็น driver rack นะพร้อมระบบสายกับ 15-20 เมตรลำโพงโครงหล่อดอก BM 300B ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ตามโปรโมชั่นต่างๆ ได้เลยนะครับเทอร์โบ 18 นิ้ว มีตั้งแต่ราคา 1,300 บาทเป็นมือ 2 นะครับ ส่วนตู้ใหม่ก็ 2,700 บาท ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะสีระเบิดนะครับตัวนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สั่งจองชุดเครื่องเสียงสำหรับวันนี้ก็ไลฟ์สดก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้ากับโปรโมชั่นต่างๆ ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงเราเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่โซน 1 โซน 2 โซน 3 แล้วก็ฝากอีกหนึ่งโซนใหม่ล่าสุดนะครับจากทางร้านกับโซนร้านอาหารกาแฟดีคอฟฟี่ช็อปกับกาแฟดีทีเด็ดที่ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงอุบลราชธานีโซน 4 เร็วๆนี้แน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะเพราะว่าติดโควิดอยู่นะครับตอนนี้รถบรรทุกคันนี้ก็ขายไปแล้วนะครับ ก็รอลูกค้ามารับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ 085 631 3001 สนใจตู้ Active เดี๋ยวเราจะมาแจ้งรายการราคาโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบขอบคุณที่ติดตาม เจอกันใหม่ครั้งหน้าฝากโปรโมชั่นนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ 12คูณ8นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกหนึ่งรอบสวัสดีครับ